อาชีพอะไรนะครับ นี่คือชีวิตปกตินะ วัตถุประสงค์คืออะไรรู้ไหมครับวัตถุประสงค์คือ
อืมอืม
เพื่อให้เขาเนี่ยนะครับเข้าใจเรา นะสองคือ ปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือจุดเปลี่ยนนะครับ จุดเปลี่ยนของเราคืออะไรถ้าเกิดเราทำงานประจำปัญหาที่เราเจอคือเราไม่มีเวลา เราทำงานประจำเนี่ย24
อืม
ชั่วโมง12 ชั่วโมงอย่างโค้ชเมื่อกี้เนี่ยไม่มีเวลาทำงานประจำนี่คือจุดเปลี่ยนของเราคือ รายได้มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอยากทำเยอะเราก็ต้องอยากได้เยอะเราก็ต้องทำเพิ่ม ทำโอทีทำอะไรไป เอาก็คือคนพนักงานประจำเราก็รู้เนาะทำงานกินเงินเดือน ทำงานกินเงินเดือนกินคอมมิชชั่นกินโอที นะไม่สามารถที่จะรวยได้แล้วก็ไม่มีเวลาด้วย นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนของเราร่างกายเราก็จะใช้ไปตลอด ทีนี้พอเราเจอจุดเปลี่ยนแล้วเนี่ยแล้วเราพบเจอ วัตถุประสงค์นะครับก็คือเหมือนกับว่าวันนี้เราไปเจอพนักงานประจำวัตถุประสงค์คือทำให้เขาคล้อยตามและเข้าใจเราส่วนมากพนักงานประจำก็จะเป็นอย่างนี้แหละผมเข้าใจดีว่า คุณต้องตอกบัตรเช้าคุณต้องตื่นแต่เช้านะต้องตอกบัตรนะต้องไปฝ่าฟันกับรถติดต้องไปถึงเวลาก็ต้อง ตอกบัตร ก็ทำงานเต็มที่เต็มเวลากว่าจะได้พักกว่าจะได้เบรกกว่าจะได้กินข้าวกินข้าวเสร็จคุณก็ต้องมาทำงานชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆแต่ทำไปเพราะว่าเพื่อเป็นงานเลี้ยงชีวิต นะเพราะมันจำเป็นต้องทำ ทีนี้นะครับ จุดเปลี่ยนของเราทำไมเราถึงต้องมาเลือก ทำธุรกิจแล้วเราเจอเดอะสตาร์ริชชี่ได้ไง เราเจอเดอะสตาร์ริชชี่ได้ยังไงก็หมายถึงว่าใครเป็นคนแนะนำเรา หรือเราไปเจอทางอินเทอร์เน็ตทางอินเทอร์เน็ตเจอข้อความเจอใน Facebook หรือเพื่อน แนะนำเรามาอันนี้สิ่งที่เราเจอ แล้ว เรารู้สึกยังไงเมื่อเจออันนี้เราต้องบอกเขา เมื่อเจอปุ๊บเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างรายได้ มีทั้งเงินมีทั้งเวลาได้ ทีนี้ ทำไมเราถึงตัดสินใจการตัดสินใจทำเดอะสตาร์ริชชี่เนี่ย เจอแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจนะทำไมถึงตัดสินใจตัดสินใจเพราะว่าคนที่มาบอกเราเนี่ยเป็นคนที่เรารู้จักและเราเชื่อมั่นในตัวเขาอันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นการตัดสินใจคือความมองเห็นโอกาส คิดว่าตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะคนอื่นยังทำได้ หรือการตัดสินใจคือ ลองทำดู ดีกว่าไม่ทำนี่คือการตัดสินใจของเราเราพูดกันตรงๆเลยนะครับแล้วพอเราตัดสินใจทำแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเจอเนี่ยนะครับ ในการตัดสินใจของเราเราเข้ามาทำแล้วเราเจออะไร เราประทับใจอะไรแล้วเข้ามาโอ้สิ่งที่คนแนะนำเรามาเนี่ยมันใช่จริงเนาะที่เราไม่ต้องทำงานคนเดียวเราสามารถทำผ่านออนไลน์ได้เรามีระบบ เรามีทีมคอยสนับสนุนนี่คือสิ่งที่เราประทับใจ เนี่ยเราต้องแชร์ไป พอเรา โอเคมาต่อเนาะมาต่อนะครับ ข้อ5นี่คือการตัดสินใจของเราเนาะนะครับอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจ ผมพูดไปแล้วนะอาจจะเป็นเพราะคนที่มาแนะนำเราหรือเรามองเห็นมันเป็นโอกาสหรือว่าเราคิดว่าเราทำได้ตรงนี้ หลังจากที่เราเข้ามาทำแล้วเนี่ยเราเจออะไรนะสิ่งที่อยากจะให้แชร์ก็คือ เป็นความประทับใจ นะถ้าเกิดว่าเราไปแชร์ในภาพลบเนี่ย เข้ามาแล้ว1 เดือนรายได้ยังไม่ถึง 10,000 บาทเลยเนี่ยไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการที่เราจะแชร์นะอันนี้ผมต้องพูดตรงๆนะ ต่อให้มันเป็นยังไงมันต้องรู้วัตถุประสงค์ด้วยในการวายจอย นะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแต่มาทำ1 เดือนแล้วยังไม่ได้เงินถึง 10,000 บาทเลยอันนี้ไม่เหมาะกับการแชร์สิ่งที่เราต้องแชร์เราต้องแชร์ในเรื่องของทัศนคติที่คิดบวก เรามาเจอเนี่ยเรามีทีมต่อให้เราทำไม่เป็นเนี่ยเราก็มีทีมมาสนับสนุนเรามีระบบเรามีพี่เลี้ยง
อืม
เรามีที่ปรึกษาเราไม่ต้องทำงานคนเดียวเรามีคนสำเร็จมาแล้วครับ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้อง แชร์ออกไปนะ ทีนี้มาข้อ7นะครับมาข้อ7ที่ผมต้อง วัตถุประสงค์ข้อ7คือ ให้เรายืนยันครับอีกหนึ่ง ว่า ถ้าวันนี้เนี่ย เขาตัดสินใจเข้ามาทำหรือเขาตัดสินใจไม่ผิด เพราะอะไร
อืม
นะครับเพราะข้อ7เนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็ต้องปิดการขายหรือว่าเปิดใจให้เขามาฟัง มันอาจจะเป็นแต่ว่าวันนี้ เราตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เราเลือกเดอะสตาร์ที่เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวว่าพี่เปิดใจฟัง มันเป็นผลประโยชน์กับพี่แน่นอนพี่ อันนี้ก็คือในเรื่องของการเปิดใจเนาะแต่ในเรื่องของการปิดการขาย วันนี้ผมเลือกเดอะสตาร์ที่ตัดสินใจไม่ผิดเลย
อื
เนี่ยมันจะเป็นคำยืนยันให้เราว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจ เขาก็ตัดสินใจไม่ผิดเช่นกันเพราะฉะนั้นผมจะมารวบทั้ง7หัวข้อนี้นะครับว่าวัตถุประสงค์ของ7หัวข้อคืออะไร วัตถุประสงค์ของ1 2 3นะครับ1 2เนี่ย1 2คือ ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจ เราเข้าใจเขา1กับ2นะ ข้อ3 4 5 6ทำให้เขา รู้เหมือนกับเราว่านี่มันคือโอกาส นี่มันคือโอกาสนะ มันคือโอกาสของคุณ มันคือโอกาสของฉันและมันก็คือโอกาสของคุณเหมือนกัน ที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิต ส่วนข้อนะครับ7คือเอามาปิดครับ เอามาปิดว่าวันนี้สิ่งที่เราเจอข้อ1ข้อ2เนี่ยปัญหาที่เราเจอข้อ7เนี่ย ผมบอก สิ่งที่ผมเจอในข้อ2นะผมเป็นพนักงานประจำผมไม่ค่อยมีเวลาเลยแต่ผมมีตังค์นะ แต่ก็ไม่ถึงกับรวย แต่ผมมั่นใจว่าเดอะสตาร์ริชชี่เนี่ยจะทำให้ผมมีทั้งเงินและเวลา มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ผมได้แล้วผมก็สามารถที่จะไม่ต้องทำงานประจำไปตลอดชีวิตสามารถที่จะเกษียณเร็วได้ ผมมั่นใจว่าเดอะสตาร์ริชชี่เนี่ย ใช่ที่สุดแล้วผมเรียกถูกแล้ว เนี่ยครับก็เนี่ยเราก็เอาข้อสอบที่เราปัญหาที่เราเจอเอามาปิด ต้องเรียกการปิด แล้วเราก็เชื่อมไปหาเขาเลยว่า ตอนที่เราจะคุยกันเราต้องมาเปิดใจเขาอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยสิ่งที่พี่เจอเนี่ยที่เป็นพนักงานประจำนะผมมั่นใจเลยว่าสิ่งที่พี่เจอเนี่ยพี่ไม่มีทั้งเงินและเวลาเนี่ยพี่ไม่มีเวลาเนี่ยพี่แต่พี่มีเงินแต่ไม่ถึงกับรวยเนี่ย เดอะสตาร์ริชชี่ให้พี่ได้แน่นอนพี่ ถ้าวันนี้เดอะสตาร์ริชชี่ให้พี่ได้ พี่พร้อมที่จะฟังเลยพี่ ถ้าวันนี้เดอะสตาร์ริชชี่สามารถทำให้พี่ปลดล็อกปัญหาที่พี่เจอได้เนี่ย พี่คิดว่าดีไหม ดี พี่พร้อมที่จะฟังไหมพี่ พร้อมจบแล้วครับอันนี้เปิดใจ เพราะฉะนั้นใน7 bullet หัวข้อนี้มันทำได้ทั้งเปิดใจแล้วก็ปิดการขาย โอเค ทีนี้ ใคร get บ้างแล้วครับใคร get บ้างแล้วกดแปดเข้ามาโอเค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบท why join นะครับมันไม่ใช่ที่ถูกต้องที่สุดหรอกแต่มันเป็น why join ที่เราใช้มาแล้วมันเกิดผลลัพธ์มากที่สุด และมันตรงประเด็นมากที่สุดในเรื่องของ why join คือมันไม่ต้องประดิษฐ์ มันไม่ต้องประดิษฐ์ แต่มันต้องคม ที่มันคมเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงของเรา ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันต้องเป็นเรื่องจริงเท่านั้น ถ้าเป็นเรื่องจริง มันก็คือเรื่องจริงเราจะพูดมันจะไม่เพี้ยน ถ้าเป็นเรื่องที่เราสมมุติหรือแต่งขึ้นมามันก็คือเรื่องสมมติถ้าเราไม่ได้อินเป็นในคนในตัวละครนะ มันจะไม่อินและ inner มันจะไม่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับ why I join เนี่ย มันถึงเป็นอีกหนึ่งบทที่สามารถทั้งเปิดใจและปิดการขายได้โดยที่ไม่ต้องเล่าแบบเลยก็ได้ อันนี้คือเรื่องจริง คนสมัครด้วยอารมณ์ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ เหตุผล เขาจะหาเหตุผลเพื่อตอบสนองอารมณ์ของเขาเท่านั้น ถ้าอารมณ์มันได้เขาจะหาทุกเหตุผลเพื่อสนองอารมณ์ของเขา ถ้าอารมณ์เขาไม่ได้เขาก็จะหาเหตุผลทุกเหตุผลเพื่อปฏิเสธ ใช่หรือไม่ใช่ ถามตัวเราเอง วันนี้ถ้าเกิดว่าอารมณ์เรามันได้เรามั่นใจเรามี inner เราเชื่อคนที่เขาสื่อสารให้กับเรา พี่จะหาทุกเหตุผลที่จะทำงานร่วมกับเขาคนนั้นแต่ถ้าวันนี้ คนสมัครด้วยอารมณ์นะครับเหตุผลทีหลัง เหตุผลจะเป็นหาเหตุผลมาตอบสนองอารมณ์เท่านั้น เหมือนเราอยากได้กระเป๋า เราหาทุกเหตุผลว่ากระเป๋าใบนี้กูต้องได้มันมา มันสวยอย่างนั้นมันสวยอย่างนี้มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้เราจะ present ทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมานั่นคือเหตุผล แล้วถ้ากระเป๋าใบนั้นเราไม่อยากได้เราก็หาเหตุผลว่าโอ้ยยังไม่สำคัญ กระเป๋าใบไหนก็ใช้ได้ ยังไม่จำเป็นในตอนนี้คุณจะหาเหตุผลที่จะไม่เอามัน ใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนี่คือ บทวายจะ ที่ตรงไปตรงมาและตรงประเด็นที่สุดครับ ถ้าเกิดว่าใคร ลองเอาไปปรับใช้แล้วผมมั่นใจนะว่าบทวายจอยเนี่ยมันจะทำให้ทั้งเปิดใจ แล้วก็ปิดสมัครได้ คู่กันเลย โอเคมันอาจจะไม่ได้เหมือนของเดอะสตาร์ ที่มีข้อนะแต่ในสี่หัวข้อนั้นมันก็เป็นใจในเรื่อง ด้วยแต่ของเรามันก็มีเครือข่ายเข้าไปข้างในเพราะว่าใน7 step นี้คือมันปิดจบครบทุกกระบวนการ มันมี bullet ให้คน เองเองถ้ามันมี bullet พอมันมี bullet ปุ๊บมันมีหัวข้อควบคุมเขาเรียกว่าปฏิกิริยากันนั่นแหละนะครับ มันมีควบคุมอย่างมันมีหัวข้อควบคุมมันมีวัตถุประสงค์กำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรก็ตามนะครับคุณต้องมีวัตถุประสงค์ ในหัวข้อนั้นๆเหมือนวันนี้ เราก็มาประชุมในวันนี้วัตถุประสงค์คืออะไรก็คือคุยตรงเรื่อง why I join เนาะหัวข้อนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของวันนี้ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของวันนี้คือทำให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจบท why I join เพื่อนำไปปรับใช้ อันนี้คือหัวข้อแรกนะในแต่ละหัวข้อในแต่ละวัตถุประสงค์ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มั่นใจนะว่าทุกคนได้ เรียกว่าได้ความรู้แน่นอน ไม่น้อยก็เยอะ นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นคนใหม่จะได้เยอะมาก คนเก่าก็ได้ปรับปรุงตัวเองก็ได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของทำให้มันคมขึ้น ทำให้มันกระจ่างขึ้นเพราะผมมั่นใจนะครับว่าคลิปเดียวถ้าดู10 ครั้ง คุณจะมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยเป็นทัศนคติที่คุณจะเจาะลึกขึ้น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  จนสุดท้ายแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหไอ้คนที่มันพูดคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย มัน ไม่ใช่แค่ พูดไปส่งๆมันมีการกำหนด bullet มันมีการกำหนดระยะเวลามันมีการกำหนดน้ำเสียงมันมีการกำหนดท่าทางมันมีการกำหนดหัวข้อมันมีการพูด ในวัตถุประสงค์ของหัวข้อนั้นให้มันจบภายใน 3-5 นาทีได้คุณจะลึกเข้าไปอย่างนี้แต่นี่ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่า bullet ตรงนี้ พี่ยศเป็นคนเกามาให้ และพี่ยศเป็นคนเก่งมากผมต้องพูดอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าเราออกมาแล้วเราไม่ชื่นชมเราเป็นคนเก่งและเป็นคนที่แบบมีความสามารถสูงมากเราสามารถเอาความสามารถของคนเก่งๆมาใช้ได้กับธุรกิจของเรานะอันนี้ก็เป็นบุญคุณพระบุญอันใหญ่หลวงมากเพราะฉะนั้นเราจะใช้กับอะไรแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้นะครับ เราคือนักเรียนรู้แต่เราไม่ใช่เหยื่อนะ เราต้องพูดอย่างนี้นะครับ เราต้องเป็นนักเรียนรู้แต่เราไม่ใช่เหยื่อที่จะไปคอยตาม อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเพราะว่ามีหลายคนที่ ผมเจอมาล่าสุดผมเจอมา2 คนละ ไปดูในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายของใครวะไอใน YouTube น่ะ ใครรู้จักบ้างนะ YouTube ที่พูดเรื่องเครือข่ายบ่อยๆ อาจารย์อะไรนะ ที่เป็นอาจารย์ไปกับคุณธเนศแล้วก็ออกมา
อาจารย์กมลเวชนะคะอาจารย์กมลเวชนะ
กมลเวชใช่
อาจารย์กมลเวช
ถ้าไปเอาความรู้อ่ะเอาเทคนิคได้นะ แต่หลายๆคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะหรือในการตัดสินใจไม่เพียงพอ ไปฟังเขาบ่อยๆไปฟังเขาบ่อยๆสุดท้ายแล้วไปสมัครเครือข่ายกับเขาบางคนก็ทำเครือข่ายนะคนนี้ อย่าลืมนะครับ มีครับหัวอ่อนเจอมา2 คนละ ไปฟังอาจารย์กมลเวชบ่อยๆพูดไปกับอาจารย์กมลเวชชิวเลย2 คนละ2 คน นะแต่ไปรอดไม่รอดในอีกเรื่องนะส่วนใหญ่ก็จะไม่รอด เพราะฉะนั้น ผมอยากบอกทุกคนนะว่าเราสามารถศึกษาในเรื่องของเครือข่ายเรื่องของการพูดคุยหรือในเรื่องของการบทบาทจอยทุกอย่างเราศึกษาได้หมดนะครับ แต่อย่าเป็นเหยื่อ โอเคไหมครับผม <laughs> โอเคเนาะแล้วโอเคขึ้นโอเคนะครับ โอเคพี่น้อยมีประมาณนี้ครับผมมีประมาณ